ครับทางคณะเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณ ท่านพระครูกันตะรัตนาภรณ์เจ้าวาดวัดเขาสุกิมเจ้าคณะอำเภอท่าใหม่ธรรมยุทธจังหวัดจันทบุรี ที่ท่านได้เมตตาเดินทางมาเป็นประธานในพิธีในพระราชทานเพลิงศพในวันนี้และขอกราบขอบพระคุณและขอขอบพระคุณท่านตรีนุชเทียนทองนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระแก้วเขต2นะครับที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ในลำดับต่อไปขอกราบอาราธนานิมนต์พระเถรานุเถระพระเถระพระภิกษุสามเณรนะครับขึ้นวางดอกไม้จันทร์ที่หน้าหีบศพของคุณแม่คำอิ่น อินต๊ะปัญญาขอกราบนิมนต์ครับและต่อด้วยคณะชุดปกติขาวและขอต่อด้วย อันแขกผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมงานและประชาชนทั่วไปขอกราบนิมนต์และขอเรียนเชิญครับ
อิมัง ธัมมสาธยานังอรัตนังกโร มิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
ครับขึ้นด้านข้างลงด้านหน้าครับผมครับขอกราบนิมนต์ครับผมครับ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
ครับขอกราบนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปครับขึ้นด้านข้างลงด้านหน้าครับผมครับ
สัมมา สัมพุ ทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยั ปิสังฆังสรณัง คัจฉามิ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวะ ปาราณสียังวิหรติอิสิปตเนเม กทายเย ตันตระโกภะคะวะปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิตเวเม
อาจารย์เอาโทรศัพท์มาเปล่า
ภิกขเว อันตา
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
ปา ปจิเต
เน่พี่บองพี่บอง
นะนะเส วิตาปายโย
อ่ะ
จา
มาเชิญครับ
ยังกา เมสุกามสุขันนิกานุโยโค หิโน โมโกโตชนิโกอนัลลิโยอนาถสันนิโตโยจายังอาตปิลมัตานุโย โตโกอนัลลิโย อนาถสันติโต เอเตเต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุป มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณี
สวัสดีครับ
อุปสมายะอภิญญายะสัมพุทธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจัสสะภิกขเวมาจิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญ